สวัสดีครับ ผมเติม เพ็ชรน้ำแดงครับ วันนี้ก็จะมาพบกับเราอีกวันหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นการติดตามงานในสองคลิปก่อนหน้านี้นะครับ คือคลิปที่หนึ่งเมื่อวันที่คลิปที่ผ่านมาสองคลิปนั้นที่มีความสำคัญก็คือคลิปเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่มติครม.ได้ผ่านร่างเกี่ยวกับเรื่องให้รถส่วนบุคคลรับจ้างได้โดยเรียกผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับจำคำนี้ให้ดีนะฮะเขาเรียกว่าเรียกผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับ แล้วก็คลิปต่อมาผมก็ได้ขึ้นคลิปของมติครม.วันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะครับ เป็นมติครม.ที่ให้เรามีแท็กซี่มิเตอร์ขึ้นเป็นครั้งแรกในประเทศไทยนะครับ ท่านที่มีความสนใจในเรื่องนี้คงจะได้เปรียบเทียบกันแล้วนะครับ ว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับ จากการที่ท่านทนายได้สรุปเมื่อวานที่ สิบสอง ซึ่งเป็นการประชุมร่วมกันกับหลายฝ่ายนะครับ สรุปว่าเราจำเป็นจะต้องอุทธรณ์คำสั่งถ้าหากเห็นว่าพวกเราได้รับผลกระทบได้รับความเสียหายนะครับ ก็เป็นไปตามที่ผมได้ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องการพิจารณาของศาลปกครองไว้แล้วนะครับ ก็ขอขอบพระคุณท่านท่านนายความนะครับ ที่ได้ให้ความสนใจให้ความเข้าใจในเรื่องนี้ ท่านแนะนำเป็นฉาก ซึ่งผมคิดว่าชื่นชมมากบางสิ่งบางอย่างข้อกฎหมายนี้คือผมก็ไม่ลึกซึ้งแค่เฉพาะในส่วนที่มันเกี่ยวข้องในส่วนของผมนะฮะที่ที่ติดตามอยู่ซึ่งมันก็เยอะมากอยู่แล้วนะครับ หลายหลายสิบพระราชบัญญัตินะฮะสี่สี่ห้าสิบพระราชบัญญัติ แต่ว่าพอท่านแนะนำมาเออใช่เออใช่ผมก็ต้องไปดึงข้อมูลไปดึงศึกษาเพิ่มเติมในแต่ละพระราชบัญญัติเข้ามาก็ถือว่าสิ่งที่ท่านพูดนั้นเป็นสิ่งที่เกี่ยวข้องนะฮะก็น่าจะเข้าหลักเกณฑ์นะครับ หลักการของข้อกฎหมายก็ก็ชื่นชมนะครับ ชื่นชมจริงๆว่าท่านมีใจที่จะช่วยเหลือพวกเราให้คำปรึกษาอย่างตรงไปตรงมาจริงๆนะครับ ไม่มีการอ้อมค้อมนะครับ ซึ่งผมปรารถนาทนายประเภทนี้มานานแล้วนะครับ ซึ่งท่านต้องเป็นทนายมหาชน มีความเข้าใจเรื่องกฎหมายมหาชน และมีใจที่ทำเกี่ยวกับเรื่องกฎหมายมหาชน จึงจะมีความเข้าใจเรื่องนี้นะครับ ก็เป็นการจะต้องทำอุทธรณ์นะครับ จะต้องทำอุทธรณ์เพราะว่าผู้ที่ได้รับผลกระทบก็คือผู้ที่ประกอบอาชีพนะครับ ในส่วนของรถรับจ้างสาธารณะนะครับ ที่มีรถเป็นของตัวเองนะครับ แล้วก็ผมคิดว่าในส่วนของผู้ที่เช่ารถอยู่ ท่านก็มีคุณสมบัตินะครับ ต่อไปข้างหน้านี้ท่านก็มีคุณสมบัติครบ ท่านก็ต้อง มีสิทธิ์ได้เช่นเดียวกันนะครับซึ่งพวกเราก็จะพยายามหาวิธีการที่จะทำให้เราเข้าสู่อาชีพนี้ได้ง่ายขึ้นนะครับซึ่งมีเห็นได้หลายๆส่วนนะครับผมขอให้ความเชื่อมั่นว่า จะทำให้เราเข้าสู่อาชีพนี้ได้โดยง่ายนะครับแต่ว่าต้องมีความรับผิดชอบ ต้องมีคุณภาพนะครับต้องมีหลักเกณฑ์ที่มันเป็นมาตรฐานนะครับในการประกอบอาชีพกันจริงๆเราต้องใช้คนที่ตั้งใจการประกอบอาชีพกันจริงๆจะไม่ ยึดถือบุคคลที่เข้ามาเพื่อประกอบอาชีพแบบจับฉวย นะครับและมาสร้างปัญหาให้กับเรานะครับเราจะพยายามดูแลหยิบ หากฎหมายเข้ามาเป็นเครื่องไม้เครื่องมือในการปกป้องบุคคลที่จะมาสร้างความเสื่อมเสียให้กับคนในอาชีพนะครับเพราะว่ากฎหมายก็บอกไว้แล้วว่าผู้ใดนะครับ ไม่ใช่ กลุ่มคนที่ประกอบอาชีพจะต้องไปรับผิดชอบเหล่านั้นนะครับเพราะ กฎหมายใช้คำว่าผู้ใดนะครับเมื่อกฎหมายระบุว่าใช้คำว่าผู้ใดนะครับท่านจะใช้คำว่าอาชีพอย่างนี้ไม่ได้นะครับเราไปเราก็จะต้องโต้แย้งสิทธิ์ตรงนี้ว่าผู้นั้นนะครับ ต้องอ่านต้องต้องกล่าวอ้างก่อนว่าผู้นั้น ประกอบอาชีพนี้นะครับได้กระทำความผิดอะไรก็ว่ากันไปนะครับอย่าขึ้นเอาอาชีพก่อนนะฮะ ต้องผู้นั้นก่อนเพราะว่าผู้ใดนะครับอาชีพมันมีเป็นหลักหมื่นหลักแสนคนนะฮะ ซึ่งไม่ควรจะให้เขาไปต้องรับผิดชอบ ใครทำผิดก็ต้องยับผิด และเราก็ยินดีว่า ไม่สนับสนุนบุคคลที่กระทำผิด ถ้าดูตามตัวบทกฎหมายแล้วนะครับไม่สนับสนุน ให้บุคคลที่ทำถูกต้องตามกฎหมายนะครับ เหล่านั้นเรายินดีที่จะสนับสนุนนะครับต้อง ในที่นี้ก็ต้องขอขอบคุณท่าน สมพงษ์เขียวสดนะครับท่านทนายความ นะที่ให้คำแนะนำและก็อีกสองท่านอีกอีกหนึ่งท่านความจริงนะฮะอีกอีกหนึ่งท่านก็ให้คำแนะนำนะครับ โดยหลักกฎหมายแล้วเราจะต้องอุทธรณ์นะครับเรื่องนี้ ถ้าเราคิดว่าเรามีผลกระทบนะฮะเพราะว่าการที่ยินยอมให้รถส่วนบุคคลเข้ามารับจ้างได้โดยเรียกผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ผมก็มีสถิติการจดทะเบียนรถใหม่นะครับ ในพื้นที่กรุงเทพมหานครเนี่ยนะครับ สำนักงานเขตกรุงเทพมหานครเฉพาะรถใหม่ที่จดทะเบียนนะฮะ เมื่อปีที่แล้วนะครับเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ย สี่แสนกว่าคัน นะครับ แล้วก็ รถที่สะสมอยู่ในพื้นที่กรุงเทพมหานครเนี่ย สี่ล้านกว่าคันนะครับ การที่ท่านเปิด แบบนี้ออกมานี่ครับ รถสี่ล้านกว่าคันหรือว่าประมาณห้าล้านคันณปัจจุบันเนี่ย ก็เป็นรถที่มีคุณสมบัติสามารถนำเข้ามาจดทะเบียน รับจ้างได้โดยเรียกผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ซึ่งเป็นการเพิ่ม อย่างทันท่วงทีอย่างรวดเร็ว ถึงแม้ขั้นตอนมันอาจจะมีนั้นแต่ว่ามันเป็นช่องทางนะครับ และจะเป็นช่องทางให้คนที่มีความฉลาดเกมโกง มีทุนฉลาดเกมโกงเนี่ยทำได้อีกมากมายนะครับ เราอย่าไปนึกว่า เราสามารถประกอบอาชีพแข่งขันได้บอกได้เลยว่า ตามที่ผมศึกษามายากมากครับ ถึงแม้เราจะยึดมั่นในหัวหาดที่เรามีอยู่นะครับแต่สิ่งนั้นไม่ได้ยั่งยืน ทุกคนก็รู้และก็สามารถทำได้ถ้าหากไร้ซึ่งคุณธรรม เขามีทั้งเงินนะครับและก็ถ้าไร้คุณธรรมแล้วมันทำได้หมดนะครับมันทำได้หมดเพราะฉะนั้นอย่าไป หลงตัวเองว่า ยึดหัวหาดไว้แล้วนี้จะอยู่ได้นะครับลำบากนะครับ เพราะเขาก็มีสิทธิ์เหมือนกับท่านนะครับมันสิทธิ์เหมือนกันเพราะฉะนั้นอะไรที่มันยังไม่เกิดและก็สิ่งนั้นนี่ยังสามารถปรับปรุงแก้ไขได้เรามาปรับปรุงแก้ไขกันก่อนนะครับสร้างภูมิคุ้มกันให้คนในการประกอบอาชีพกันก่อน ให้ทุกส่วนกันก่อนให้มันหมดเสียก่อนนะครับให้มันหมดเสียก่อน และเมื่อถึงเวลาที่เราเออยังมีข้อบกพร่องอยู่และไม่สามารถทำได้นะจึงนำเข้า สิ่งเหล่านั้นเข้ามานะครับแต่เมื่อเรายังไม่มีโอกาส และก็ยังบางสิ่งบางอย่างนี้ยังไม่สมบูรณ์เนี่ยและเปิด ประเทศออกมาเปิดประตูอ้าซ่าออกมาเนี่ยให้เราต้องสู้เนี่ยมันมันสู้ลำบากมากครับ คนไทยเรานี้ศึกษายังมีการอ่อมน้อมถ่อมตนยังไม่อยากจะคิดนู่นนี่นั่นนะฮะเอออาชีพนี้ทำไม่ได้ก็ไปทำอาชีพอื่นแทนอย่างนี้มันไม่ใช่ต่อไปนี้มันไม่ใช่แล้วนะครับ อาชีพ มันต้องมีความเข้มข้นของมันนะครับผมเคยพูดมาหลายครั้งว่าอาชีพต่อไปข้างหน้าเราจำเป็นต้องมีนักกฎหมายนะครับเพราะว่าประเทศทุกประเทศทั่วโลกเดินด้วยกฎหมาย เดินด้วยวิชาการ เดินด้วยผู้ปฏิบัติ ต้องมาพร้อมกัน นะครับและต้องมานี้กันคนที่ประกอบอาชีพจริงๆต้องเจียดเกินส่วนนี้นะครับเพื่อจะมาสร้างตรงนี้เพื่อจะมาปกป้องของเราเอง ท่านประกอบอาชีพก็ประกอบไปแต่คนเหล่านี้ก็ต้องมาช่วยดูแลกฎหมายและก็ต้องดูแลค่าใช้จ่ายให้เขาด้วยนะครับไม่ใช่เราสักแต่เอากันอย่างเดียวนะครับแล้วก็ให้เขาดูแลก็ทุกคนก็ต้องกินต้องใช้จึงจำเป็นต้องดูแลนะครับต้องเอาใจใส่กันให้ทุกส่วนอยู่กันได้รับรองว่าจะอยู่กันได้ประเทศนี้ยัง มีอีกเยอะนะครับที่จะต้องพัฒนานะครับซึ่งผมอยากจะบอกได้เลยว่าทุกอาชีพนี้ จะต้องมีฝ่ายกฎหมายเป็นของ อาชีพเองนะครับกลุ่มหนึ่งอย่างน้อย ห้าถึงสิบ คนนะครับอย่างน้อย ห้าถึงสิบ คน ที่จะมาช่วยเราในการดูแลข้อกฎหมายเพราะรัฐบาลก็ท่านก็จำเป็นต้องทำเดินหน้านะครับต้องทำเดินหน้า นะครับท่านต้องอยู่ภายใต้การปกครองนะครับแล้วก็การติดต่อนานาประเทศจากทั่วโลกนะท่านจำเป็นนะอันนั้นเราไม่ว่ากันนะครับแต่ในขณะเดียวกันท่านก็ต้อง ดูแลคนในประเทศให้มีความแข็งแกร่งให้มีสิทธิ์มีเสียงให้มีความสมบูรณ์อยู่ก่อนนะครับไม่ใช่ท่านพันธนาการเราอยู่นะครับ มัดมือเราข้างหนึ่งขาข้างหนึ่งและให้เราชกในเวทีสากลเนี่ย มันมันไม่น่าจะเป็นไปได้นะครับเพราะว่าคนไทยนี้การศึกษานี่ยังยังแย่มากนะครับยังแย่มากนะครับเพราะนั้นก็ ขอเปิดเวทีให้กับเราให้เราสมบูรณ์ก่อนนะครับ เรื่องอะไรที่ท่านพันธนาการต้องต้องต้องปล่อยให้เราได้ขึ้นชกด้วยไม่มีพันธนาการนะครับเพราะกฎหมายการคิดต้นทุนนี้ท่านยังสร้างปัญหาให้กับพวกเรานะครับ ทั้งๆที่มีฝ่ายวิทยาการที่พอจะ อ้างอิงได้เนี่ยท่านก็ยังไม่เชื่อเขาเลย ความจริงท่านกฎหมายของท่านความจริงท่านก็ไม่มีความสมบูรณ์ในในตัวของท่านเองอยู่แล้วนะครับนะฮะแล้วก็ข้อมูลอะไรต่างๆก็สามารถจะพิสูจน์ได้ว่าสิ่งที่ท่านทำมาแล้วเนี่ย ถ้ามันดีจริงนะครับ คนที่ประกอบอาชีพนี้ต้องมีความมั่นคงในการประกอบอาชีพและสามารถอยู่ได้ ตลอดชีวิต แต่มีคำนิยามของคนประกอบอาชีพนี้ว่า เข้ามาครั้งแรกซื้อสด พอหมดอายุต้องผ่อน เช่าซื้อแล้ว พอหมดเช่าซื้อต่อไปเช่าเลยครับอยู่ไม่ได้ มันเกิดอะไรขึ้นนะครับ มันมีความผิดพลาดนะผมคิดว่าในเชิงของการคิดต้นทุนในนี้ก็ผมท้วงติงเรื่องนี้มาตลอดและต่อไปจะเข้มข้นขึ้นนะครับต่อไปนี้จะเข้มข้นขึ้นเพราะฉะนั้นเท่าที่เราสรุปกัน ในขณะนี้ก็คือการอุทธรณ์นะครับคำสั่งของ คณะรัฐมนตรีที่ออกมาเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ซึ่งเรานัดหมายกันในวันที่ สิบห้า นี้นะครับตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาเป็นต้นไป เราจะไปยื่นกันที่ศาลเอ้ยโทษเราจะไปยื่นกันที่ทำเนียบรัฐบาลประตูห้านะครับ แล้วก็ในสภาวะที่เราอยู่ในภาวะของการป้องกันโรคติดต่อก็ให้ปฏิบัติตามหลักเกณฑ์ของกระทรวงสาธารณสุขคือต้องใส่แมสกันทุกคนและรักษาระยะห่างกันไว้นะครับแต่ในขณะเดียวกันอาชีพก็ต้องปกป้องนะครับ ถ้าท่านลองดูเลยกันขนาดเชื้อโรคเนี่ยมันยังทำลายเราเลยนะครับสกัด และตัวเป็นๆก็ยังมาเสริมอีกนะยังมาเสริมอีกก็ต้องวิธีการปกป้องกันไปนะครับก็เชิญพวกเราทุกคนนะครับที่เป็นผู้มีรถเป็นของตัวเองถึงแม้จะเช่ารถเขาอยู่นะครับเท่าที่เมื่อวานที่ได้ประชุมกันบางอู่นะครับเขาบอกได้เลยว่าเขายินดีนะครับ ใครที่มาร่วมงานนี้ถ้าไปเช่าอู่จากรถเขานี่เขาจะ ไม่ไม่คิดค่าเช่าก็เป็นการสนับสนุนแนวทางหนึ่งเพราะว่ามันมีผลกระทบร่วมกันมันเป็นผลประโยชน์ร่วมกันนะครับเราไม่ได้รังเกียจอู่เราไม่รังเกียจไฟแนนซ์เราไม่ได้รังเกียจบริษัทสหกรณ์หรือสมาคมหนึ่งใดนะฮะ ท่านก็มีส่วนร่วมที่เข้ามาร่วมกิจกรรมครั้งนี้เพราะว่ากิจกรรมครั้งนี้เป็นกิจกรรมทางด้าน การปกป้องอาชีพและข้อกฎหมาย กฎหมายเมื่อประกาศออกมาแล้วเนี่ย ถ้าไม่โต้แย้งภายในเวลากำหนด ก็จะจะต้องปฏิบัติตามกฎหมายนั้นนะครับ มันบังคับและบังคับเลยนะครับแก้ไขลำบากมากๆเลยนะครับผมจึงอะไรที่ว่ามันเป็นผลกระทบผมจึงไม่ยอมนะฮะในเรื่องข้อกฎหมายนะครับเรื่องผลประโยชน์ผมไม่ว่ากันนะฮะผมเข้าใจผมไม่ว่ากันแต่ข้อกฎหมายถ้ามันถ้าเรายังไม่เป็นธรรมอยู่เราจำเป็นต้องโต้แย้งนะครับเราจำเป็นต้องใช้สิทธิ์ ในเชิงของข้อกฎหมายให้มากที่สุดเท่าที่จะเรามีสิทธิ์ได้เพราะว่าเมื่อเราไปขึ้นชั้นศาลศาลจะถามว่าแล้วในขณะที่เขาทำน่ะท่านทำอะไรอยู่ท่านทำไมไม่โต้แย้งนะครับ การโต้แย้งนี่ก็ต้องโต้แย้งในเชิงของระบบกฎหมายนะครับไม่ใช่ท่านไปพูดนู่นพูดนี่ อ่าซึ่งมันมันมัน มันไม่ได้มีคือมีสาระแต่ว่ามันไม่มีความหมายนะครับในเชิงของข้อกฎหมายต้องทำเป็นหนังสือซ่องตาแดงออก ต้องยื่นกับคนที่มีอำนาจต้องรับผิดชอบนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากเชิญพวกเราทุกคนนะครับผมเองไปร่วมด้วยอย่างแน่นอนนะครับผม ขอขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ